สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับผมแอดมินแม็กนะครับผม by MWP AUTOPART นะครับผมก็ วันนี้เราก็จะมาแกะรายการสินค้านะครับหลอดไฟหน้ารถยนต์นะครับผม Philips Rally นะครับผม3550นะครับตัวนี้เลยนะครับผมขั้ว H4 นี่นะครับ ตัวเนี้ยจะรองรับได้ทั้งรถบรรทุกแล้วก็รถยนต์เลยนะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้แล้วว่าตรงเนี้ยครับจะเป็น 12V แล้วก็ 24V นะครับผมใช้กำลังไฟ 50 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าลูกค้าสงสัยว่า ของเดิมเนี่ยใช้เป็นฮาโลเจนหลอดเดิมๆเลยที่ติดศูนย์มานะครับเลยไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็นตัว LED ได้ไหมจะมีแหวนมาให้เลยหรือเปล่าวันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันอันนี้คือตัว Rally เลยนะครับผมที่เพิ่งแกะมาจากกล่องนะครับ นี่นะแกะเลยนะนี่นะครับ นี่นะครับตัวหลอดไฟทีเนี้ยไอตัวเนี้ยมันจะมีแหวนตรงนี้มาให้นะครับก็ให้คุณลูกค้านะครับผมบิดไอตัวแหวนเนี่ยออกมาเนี่ยบิดอย่างเงี้ยเลยครับผม นี่ครับ พอบิดเสร็จใช่ไหมครับ เอาตัวเนี้ยถอดออกมาแล้วก็ไปใส่ที่ตัวโคม ตัวโคมเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับพอใส่เข้าไปเสร็จใช่ไหมครับกดสปริงล็อกลงไป ทีนี้ไอตัวหลอดเนี่ย ก็ใส่เข้าไปตามรูปนี้ได้เลย มันจะเข้าล็อกพอดีใช่ไหมครับพอเข้าล็อกเสร็จทีนี้ก็ให้คุณลูกค้านะครับหมุนกลับไป ก็คือหมุนหลอดปุ๊บมันก็จะเข้าล็อกแบบนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตอนเวลาสมมุตินะสมมุติ เราบิดออกมาใหม่เนาะเวลาคุณลูกค้าใส่โคมลงไปใช่ไหมครับให้คุณลูกค้านะครับ หันตัวนี้ขึ้นนะครับเนี่ยครับ ที่มันเป็นส่วนเว้าตรงนี้นะครับ แล้วก็แทงเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับเวลาใส่ลงไปเนี่ยเราต้องใส่แนวนอนเข้าไปนะครับใส่เข้าไปในโคม นี่ครับแล้วเวลาหมุนเนี่ย มันก็บิดเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับมันก็จะล็อกพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือเวลาถ้าใส่โคมไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันต้องตั้งขึ้นนะครับตัว slope เนี่ยมันต้องหงายขึ้นนะไม่ใช่หงายคว่ำนะครับถ้าหงายคว่ำไม่ได้นะมันต้องหงายขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือใส่เข้าไปในโคมแล้วถ้าถ่ายจากหน้าโคมนะครับผมถ่ายจากหน้าโคมมันก็จะขึ้นแบบนี้ดูดีๆนะ ทำไมภาพมันเบลอๆ นี่นะครับถ้าถ่ายจากหน้าโคมนะครับคุณลูกค้าลองดูตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้คือ cut off ของเขา เนี่ย แต่ถ้าถ่ายจากหน้าโคมมันจะขึ้นแบบนี้เลยครับแต่ถ้าถ่ายจากด้านข้างมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับอันนี้คือการใส่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ